สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีเครื่องหยอดข้าว 6 แถวจานคู่แบบลูกปืนนั่งขับนะคะ มาส่งนะคะ ประมาณ 10 เครื่องนะคะ จานคู่นั่งขับแบบลูกปืนนะคะ ความกว้างของคานก็คือเมตร 30นะคะ ใส่ ได้ ตั้งแต่ รถ 20 แรงถึง 47 แรงนะคะ ใส่ได้นะคะตัวนี้นะคะ กระปุกนะคะ กระปุกก็คือ ได้ 15 กิโล 2 กระปุกก็คือ 30 กิโลนะคะ ดูนะคะ ดูจาน จานก็ 12 นิ้วนะคะ มีลูกปืนทั้งหมด 24 ตลับนะคะ 6 แถวนะคะ มี 24 ตลับตัวนี้นะคะ ดูนะคะให้ชัดตัวนี้คือลูกปืนนะคะ ทีนี้ดูกระปุกข้าวค่ะ กระปุกข้าว กระปุกข้าวนะคะ กระปุกข้าวข้างในนี้ จะเป็นจานแบบโรยหรือแบบดำนะคะ แล้วเราก็จะแถมจานแบบ โรยให้นะคะ จานแบบโรยให้หนึ่งคู่นะคะ แถมเป็นโปรโมชั่นไปนะคะ ดูรูปลักษณ์นะคะ ดูรูปลักษณ์ นะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อมาที่ร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ร้านก่อกนกการเกษตร เบอร์โทร 0944699224 นะคะ หรือ 0811206955 นะคะ มีของนะคะ มีเยอะนะคะ ของมาเยอะนะคะ สนใจทักไลน์มานะคะ หรือโทรมาติดต่อที่ร้านก่อกนกการเกษตร เบอร์โทร 0944699224 นะคะ ของมีเยอะแยะมากมายค่ะ อยากได้สีส้มก็มีค่ะ มีสีเขียวนะคะ ตัวนี้สีเขียวค่ะ เยอะแยะของค่ะ สนใจทักมานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่สนใจสินค้าร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ เบอร์โทร 0944699224 ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ